สวัสดีครับผมกลุ่ม Doggy นะครับวันนี้ผมจะ มานำเสนอคลิปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของทางเรานะครับ
Tomorrow
ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นการให้อาหารอัตโนมัติ
I am going
โดยจะมีระบบการให้อาหารของน้องหมาเพื่อ
ต้องละไว้นี่ก่อน
อำนวยความสะดวกแก่ผู้เลี้ยงนะครับ
ขอเป็น verb หน่อยจริงๆ I'm going to shopping ก็ได้นะครับแต่อยาก
โดยเครื่องให้อาหารนั้นสามารถตั้งเวลาให้น้อง
ขอให้เป็น verb ก่อน I'm going to
กินอาหารได้ แล้วสามารถดูน้องผ่านวิดีโอแคมได้นะครับ
go shopping นะฮะ I'm going to go shopping.
โดยปกติคนเราที่เราดูแลสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะ
What are you going to do
โดยปกติคนเลี้ยงเนี่ย
next Sunday? ตอบครับ
จะไม่สามารถดูแลน้องได้ 24 ชั่วโมงนะครับ
I'm going to
เราเลยคิดค้นผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้
clean up my
เพื่อดูแลน้องนะครับ
bike.
และอำนวยความสะดวกแก่คนผู้เลี้ยงนะครับคนเราจะไม่ค่อยได้ดูแลน้องกันนะครับเราเลยคิดค้นผลิตภัณฑ์นี้มาเพื่อให้ดูแลน้องได้โดยที่เราไม่ต้องกังวลว่าน้อง
ครับอะไรครับ How นักเรียน ทำความสะอาดกันก่อน เปลี่ยนผ้าปูที่นอน ใครนะฮะ
จะอดอาหารหรือไม่นะครับ
จริงเหรอ
โดยอาหารนี้จะลำเลียงอาหารจากด้านบนเครื่องนะครับ
ผ้าปูที่นอนก่อน
แล้วก็มาสู่ด้านล่างของเครื่องนะครับ โดยภายในระบบจะมีการใช้แรงหมุนไปมาเพื่ออาหารเม็ดตกลงสู่ภาย
นะ ต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะเลย
ใต้นะครับ
นักเรียน
และปล่อยออกมาทางท่อลำเลียงนะครับ
นักเรียนหญิงเคยทำห้องนี้ไหม
โดยถาดรองรับจะมีการวัดน้ำหนักอาหารสุนัขด้วยนะครับ
ล้างผ้าที่แต่ง
เพื่อนำไปประมวลผลภาย
ล้างไหม ทำความสะอาดไหม
ของระบบภายในเครื่องนะครับ
บ่อยขนาดไหนครับ
เพื่อสืบหาว่า
ต้องบ่อยๆนะแปรงแต่งหน้า
ในมื้อหน้าน้องจะมี
ที่เอาไปปัด
เราจะไม่ใช่
brush นะครับนักเรียนผู้หญิงบางคนไม่ได้ล้างผ้าแต่งหน้าเลย
ในมื้อหน้าเราจะให้อาหารน้องในปริมาณกรัมเท่าไหร่นะครับ
พอเปิดมาแล้วเวลาผู้หญิงขลังมากนักเรียนครูก็จะแบบหูหนู
ซึ่งเราจะให้ต่อวันเนี่ยจะมีการตั้งระบบได้นะครับโดยสามารถตั้งระบบผ่าน
เข้าใจไหม อ่ะทุกคนครับ What are you going to do
หน้าจอด้านหน้านะครับ แล้วก็แอปพลิเคชัน
tomorrow?
ต่อไปแอปพลิเคชันนะครับ จะมีระบบการแจ้งเตือนเวลากับการเจาะเวลาการให้อาหารของน้องนะครับ โดยจะแสดงแบตเตอรี่ของเครื่อง และจะสามารถบอก
อีกรอบหนึ่ง What are you going to do tomorrow?
ได้ว่า สุนัขเรามีสุขภาพเป็นยังไง
I'm going to attend
นะครับ จะมีการตั้งค่าต่างๆในหน้าจอของเรา
yoga. เพื่อที่เป็น
แอปพลิเคชันจะมีการ
หลักประกันว่าคุณจะไม่ลืม verb
ดูจากระยะไกลนะครับเป็นการดูน้องผ่านกล้องเว็บแคมนะครับ
ต่อไปครับนักเรียน
สา มารถกดเข้าไปที่แอปพลิเคชันและกดดูได้นะครับ
What are you going to do tonight? I'm going to
จะมีการแจ้งเตือนด้วยว่าหาก
go to a party ได้ครับ
ระบบเกิดขัดข้องอะไรหรือว่าจะมีการไฟดับ
หรือ I'm going to have a party at home ก็ได้นะครับ
เกิดขึ้น มันจะแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันทันทีทันใดนะครับ
มีปาร์ตี้ด้วยตัวเอง จัดงานปาร์ตี้ด้วยตัวเอง
และจะมีการบอกเบอร์ของฝ่ายสนับสนุนของทางเราด้วย
ต่อมาครับหนึ่งสองสาม What are you going to do this weekend?
นะครับว่า
This weekend
คุณจะสามารถโทรหา
I'm going to
เราได้อย่างไรผ่านเบอร์นี้เบอร์นี้นะครับ
play
สามารถแจ้งระบบได้ตลอด
badminton ดีมากครับเนี่ยครูให้นักเรียนตอบแบบนี้
24 ชั่วโมงเพื่อจะมีคนดูแลในเรื่องนี้ อีกในหนึ่งนะครับ
ต่อไปครับ
ขอจบ การนำเสนอทางด้านนี้ครับ
What are you going to do next week?
ขอบคุณครับ